สวัสดีครับอาจารย์หมอยาแล้วก็นักสะสมพันธุ์พืชทุกท่านครับ ผมจักรกฤษจากเพจดู่ทุ่ง สมุนไพรเพิ่มขนาดท่านชายนะครับ ตอนนี้ก็หลังจากหยุดสงกรานต์นะครับ ก็กลับมาขุดดู่ทุ่งให้กับ ลูกค้าหมอยาที่สั่งไว้นะครับ วันนี้ก็ไปขุดมาได้ สามสี่หัวนะครับ <laughs> ช่วงนี้เริ่มจะหายากแล้ว วันนี้ก็ มีหลายท่านนะครับ ที่ถามมาว่าดู่ทุ่งกับปลาไหลเผือกมันเหมือนกันไหมนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสกลับบ้านนะครับนี่ปลาไหลเผือกนะครับ แข็งมาก นะครับ ปลาไหลเผือกเนี่ยเขาจะเป็นต้น สันฐานการอยู่ของเขาก็จะเหมือนกับดู่ทุ่งนะครับเดี๋ยวเอาต้นนี้ดีกว่า ตัวอย่างง่ายนะครับ ก็จะอยู่คล้ายๆกันนะครับ นี่ปลาไหลเผือกนี่ดู่ทุ่งนะครับนี่ดู่ทุ่ง ปลาไหลเผือกก็จะมีลำขึ้นมาจากดินตรงนี้นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นรากลงไปใต้ดิน ส่วนดู่ทุ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลำลงไป หัวลงไปใต้ดิน ตรงนี้ก็จะเป็นลำ ขึ้นไปเหนือดินมีใบ นะครับ แต่ว่าดู่ทุ่งเขาจะ ไม่เป็นลำขึ้นไปสูงนะครับ เขาจะแตกอยู่ตรง กับติดกับดินเลย แตกกิ่งก้านแต่ดูแต่ว่าปลาไหลเผือกนี่เขาจะยาวขึ้นไปอีกประมาณฟุตหนึ่งแล้วก็แตกใบนะครับ ทีนี้ความแตกต่างนะครับ อย่างแรกสีผิวนะครับ ดู่ทุ่ง เอ้ยขอไปปลาไหลเผือก สีขาวนะครับ อย่างที่สองอ้อ ส่วนดู่ทุ่งนะครับ สีออกดำๆแดงๆนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็หัวใหญ่หน่อยนะครับ นี่ประมาณห้าโล อย่างที่สองที่แตกต่างกันเลยนะครับ ปลาไหลเผือกนะครับ เนื้อเขาจะแข็ง นะครับ แข็ง ในหัวในรากเขาจะเป็นเนื้อไม้เลยนะครับ สับแทบไม่เข้านะครับ แข็งมากครับเนี่ย นะครับเดี๋ยวลองสับให้ดู เห็นไหม ครับ นี่คือปลาไหลเผือกครับ แข็งมากนะครับ ก็รากไม้ดีๆนี่เอง แต่ว่าต้นดู่ทุ่งนะครับ หัวเขารากเขาเนี่ย ก็จะเป็นต้นแต่ว่าหัวเขาจะอ่อนนะครับ เราจะบิ หักได้นะครับ แล้วก็จะมีเปลือกหนานะครับ เปลือกเขาจะหนา หัวเขาก็จะนี่นะครับ มา โฟกัสไม่ได้มั้งข้างหน้านะครับเนี่ย อ่อนนะครับ หักได้เคี้ยวได้กัดได้ เอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะนะครับ เพิ่มขนาด ตอนนี้ก็มีอาจารย์คนหนึ่งเอาไปสกัด หุงกับน้ำมันแล้วก็เอามาทาหน้าอก ก็ช่วยให้หน้าอกฟูนะครับเต่งตึง แล้วก็มีบางคนเอาไปต้ม กินแก้โรคเกาต์นะครับ สูตรทาฝ้าสูตรหลายอย่างนะครับ ท่านที่สนใจแล้วก็อยากรู้สรรพคุณ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาพูดถึงสรรพคุณนะครับ ตอนนี้ยังไม่กล้าพูดเพราะว่ายังไม่ได้เป็นหมอยา แต่ว่าก็ ที่ขายมา สองสาม เดือนนี้ก็รวบรวมข้อมูลจากคนที่ใช้ไว้เยอะนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าสู่ฟังนะครับ วันนี้ก็คือวัตถุประสงค์คืออยากให้รู้นะครับ ปลาไหลเผือกนะครับ แข็งมาก แข็งยันราก ครับแต่ว่าหัวแทงลงไปในดินเหมือนกัน มีต้นขึ้นนะครับ แต่ดูทุ่งนะครับ จะไม่แข็งนะครับ หักได้อ่อนๆนะครับ อ๋อมีอีกตัวหนึ่งอันนี้โลดทนงแดงนะครับ ไปขุดมาโลดทนงแดงกับดูกับปลาไหลเผือกคล้ายๆกันนะครับ รากแข็งเหมือนกันแข็งโป๊กเลยนะครับ ก็เป็นเนื้อไม้เหมือนกัน เนื้อไม้แข็งๆหักไม่ได้หยิกไม่เข้าครับ โลดทนงแดง นะครับก็จะคล้ายๆกับดูทุ่งเอ้ยขออภัย โลดทนงแดงจะคล้ายๆกับปลาไหลเผือก แต่ดูทุ่งเขาจะไม่คล้ายใครนะครับ เขาจะไม่แข็ง คลิปนี้ก็คงจะไขข้อข้องใจได้แค่นี้นะครับยาวเลยสวัสดีครับ